สวัสดีค่ะ พี่ยุกัญญณัช ทวชาลีนะคะ อายุ 55 ปีค่ะ อาชีพปัจจุบันเป็นเจ้าของธุรกิจ แล้วก็เปิดสำนักงานประกันวินาศภัยนะคะ ตอนนี้ทำงานที่แฟร์ดีโบรกเกอร์ค่ะ อยู่ที่ระดับ 6 ค่ะ รายได้ตอนนี้ที่โบรกเกอร์แฟร์ดีนะคะ ได้ตกเดือนละประมาณ 4-5 หมื่นบาทค่ะ ตอนนี้พี่ยุมีลูกทีมประมาณ 293 คนค่ะ ติดตัวประมาณ 42 คน ก่อนที่มาทำที่แฟร์ดีอะค่ะ ก็เปิดโรงงานสบู่เนาะ แล้วก็ทำธุรกิจผลไม้อบแห้ง แล้วก็ทำโบรกเกอร์อื่นๆ ที่เป็นเกี่ยวกับประกันภัยค่ะ ก็มีที่พี่อะค่ะ คุณผอ.วิศรุตนะคะ พี่โมด เข้ามาชวนทำ เพราะว่าแต่ก่อนเราทำที่ค่ายอื่นด้วยกัน แกก็ชวนมาทำที่นี่ว่า เอ้ย ลองมาทำที่นี่ดู เพราะผลตอบแทนดีมากอะค่ะ อันดับหนึ่งคือผลตอบแทน พอต่อมาถึงปุ๊บถึงได้เกี่ยวกับเรื่องระบบค่ะ ที่นี่มีระบบที่ดีมาก แล้วก็มีทีม AE ที่คอย support เราตลอดเวลาค่ะ ความภูมิใจที่สุดในขณะนี้ถ้าพูดถึงวงการประกันนะคะ ที่ผ่านมาพี่ยุก็เป็นคนขายเนาะ ตอนนี้ที่ภูมิใจคือเราได้ส่งข้อมูลดีๆ แล้วก็ให้ลูกค้าค่ะ ได้ส่วนลดของตัวเอง แล้วก็ได้สามารถได้ผ่อนในราคาพิเศษ เพราะฉะนั้นตรงสิ่งที่พี่ภูมิใจที่สุดก็คือตอนนี้ทุกคนสามารถซื้อได้ในราคาพิเศษ โดยการที่เป็นสมัครสมาชิกของแฟร์ดีค่ะ อันนี้ภูมิใจมากๆ แฟร์ดีมีไม่เหมือนกับที่อื่นอันดับหนึ่งเลยค่ะ การ support ทีม ในการที่เราจะไปสอนทีมงานในการทำระบบเนี่ย เราไม่ต้องเหนื่อยเลยค่ะ ทางบริษัทแฟร์ดีเนี่ยมีทีม AE ที่มีคุณภาพนะคะ ไปทุกที่ทุกจังหวัดที่เรามีตัวแทนอยู่ไป support แถมยังได้กินกาแฟและได้กินขนมฟรีๆด้วยนะคะ เพิ่มเติมนะคะ สามารถตกทอดเป็นมรดกได้ นั่นหมายถึงว่าเราทำแล้วเราสามารถให้ทายาทเราอะค่ะ รับสิ่งที่เราทำไว้ทั้งหมดเป็นมรดกให้ลูกเราได้เลยค่ะ อันนี้เป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยม ความประทับใจของที่นี่กับแฟร์ดีต้องบอกเลยว่า คือพี่ยุอะค่ะ เราไม่เคยเจอทีมงานที่แผนกไหนหรือทีมไหนในบริษัทที่จะ support เราได้ตลอดเวลา ก็คือเวลาเราโทรหาใครอะค่ะ เขาให้คำตอบเราได้หมด ซึ่งตรงนี้พี่ยุประทับใจสำคัญที่สุดเลยนะว่าต้องบอกเลยว่า ยังทีมบริหารเลยค่ะ เราสามารถคุยได้หมดทุกคน ตรงนี้ภูมิใจค่ะ แล้วก็ประทับใจกับแฟร์ดีโบรกเกอร์ค่ะ เป้าหมายถัดไปของพี่ยุกับที่นี่นะคะ พี่ยุตั้งเป้าหมายไว้ว่าถึงสิ้นปีนี้คือพันรหัสนะคะ แล้วก็ ยอดขายอยากทำสัก10 ล้าน น่าจะทำได้ค่ะ อยากฝากถึงคนที่อยากจะมาทำเกี่ยวกับธุรกิจประกันภัยนะคะ พี่ยุแนะนำเลยค่ะแฟร์ดีโบรกเกอร์เนี่ยที่นี่เปิดโอกาสให้ทุกคนเข้ามาสำคัญที่สุดคือผลตอบแทนสูงนะคะ แล้วก็มีทีม support เราตลอดเวลา อยู่ที่นี่ยังไงรายได้ไม่ต่ำกว่าหลักหมื่นแน่นอน ถ้าคุณตั้งใจทำพี่ยุการันตีค่ะ เปิดใจ1ปี สร้างชีวิตดีตลอดไป ดิฉันกัญญณัช ทวชาลี ขอบคุณค่ะ